เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ก็มาถึงคำว่าการบูชาอันสูงสุด สำหรับการบูชานั้นมีมากมายหลายอย่างหลายชนิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงหวัง ในสาวก แต่การบูชาชนิดที่เรียกว่าการบูชาอันสูงสุด เกี่ยวกับข้อนี้พระองค์ได้ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาใดๆประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสักการะ เคารพนับถือบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุด ดูก่อนอานนท์เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจว่า เราทั้งหลายจักประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ดังนี้ ใจความก็มีอยู่ ชัดเจนแล้วว่า ถ้าจะบูชาพระศาสดาให้ตรงตามพระพุทธประสงค์ ต้องบูชาด้วยการปฏิบัติธรรมที่สมควรแก่ธรรม จึงจะถือว่าเป็นการบูชาสูงสุดนอกนั้นเป็นการบูชาที่ไม่สูงสุดแม้ว่าจะทำกระทำอยู่อย่างมากมายเพียงไร ผู้ทำการบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าจะต้องนึกถึงข้อนี้ คือกระทำไปกระทำไปให้ถึงการบูชาสูงสุด อย่าได้มัวผัดเพี้ยนอยู่เลย